Oj, хорош. Gratulerer.
Tusen takk, venner.
Gratulerer. Ja. Gratulerer. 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 Det er blomster eller nei? Her blomster.
สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุผู้สุคนสวัสดี FC ทั่วโลกสวัสดีแอดมินทั้ง4ท่านของตี๋มายนะคะ มื้อนี้ตี๋มายเขาสิมาเขาเจ้าฝากซื้อของเนาะมื้อนี้ร้านเขาเจ้าปิดร้านเปิดแล้วแต่ว่าเขาเจ้าปิดไปไสสงสัยจะไปธุระมั้งค่ะ นี่เรือก็มาแล้วนะคะ ทุกคนนี่ก็ประมาณนี้อันนี้ท่าเรือนะ ฮู้แล้วว่าลงไปตรงไหน นี่นะคะทุกคน ถ้า ย่างไปตรงนี้เลี้ยวขวาก็เป็นโรงเรียนตี๋มายนะคะ แล้วก็เป็นร้านไทยแล้วก็นี่ก็เป็นร้านแขกนะคะ ทุกคนร้านแขก เขาเจ้าบ่อยู่ร้านไหมไปไสบุนะคะ โอเคนะคะ ทุกคนเราลงไป ท่าเรือกันเนาะไปค่ะ เดี๋ยววันจันทร์ก็ค่อยซื้อให้เพิ่นนะคะ เพราะว่าวันจันทร์ก็มาโรงเรียนอยู่ค่ะ อากาศดีค่ะมื้อนี้ค่ะทุกคนอากาศดีแดดดีแฮงเด้อพี่น้องเด้อแดดดีคักค่ะ แต่ว่าก็หนาวอยู่ควันออกปากคือเก่าค่ะพี่น้อง <laughs> ไปค่ะ8 นาทีเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนโอ้โหนะ ไปมองพี่น้องคนท่าเรือ นี่นะคะโอ้แดดดีแฮงเด้อพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ แดดแดดแดดนะคะ ฝรั่งก็เริ่มออกมานะคะ โซ่ดากดำก็ได้พี่น้อง ที่โซ่ดากดำบ่แม่นหยังเด้อค่ะ เขาเจ้าคิดว่ามันอากาศมันโอเคสำหรับเขา แต่ว่าคนไทยก็ยังหนาวอยู่พี่น้องโอ้สำหรับข้อยข้อยหนาวเด้อ <laughs> บ่ได้ร้อนคือจั่งฝรั่งเด้อพู้นน่ะพี่น้องอากาศดีค่ะ นี่เขาเจ้าก็มารอเรือกันนะคะ ทุกคน ไม่รู้จะถ่ายถึง8 นาทีไหมนะคะ ถ้าไม่ถึงยังไง ตี๋มายก็ขอโทษขออภัยในเด้อพี่น้องเด้อนะคะจั่งใดก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะคะ นี่นะคะทุกคน ประมาณนี้ค่ะ โอ้มื้อนี้คนหลายเด้พี่น้อง คนหลายค่ะ เขาหัวเราะนะ ผู้บ่าวก็มีแต่ผู้หล่อๆ พุ้นน่ะ โอ้ย หำต้นของข่อยนะคะทุกคน เราจะไม่ถ่ายเด็กนะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีเด็กมาด้วยเดี๋ยวเขาจะด่าเรา เดี๋ยวตี๋มายย่างไปทางนู้นดีกว่านะคะทุกคน เดี๋ยวตี๋มายสิพาย่างไปทางพุ้นนะคะ ย่างอ้อม บ่อ้อมก็ได้ บ่อ้อมดอก มาทางนี้ค่ะ มาทางนี้ รอเรือกันเต็มเลย เห็นปะ ตี๋มายก็จะไปถ่าย
Det ble ikke når han var ferdig på gymnaset, så nå blir det.
เรือมานะคะทุกคน เห็นไหม สวยมากเลย เรือมาแล้วนะคะ เรือตี๋มายก็มาแล้วนะคะทุกคน อาจจะถ่ายบ่ครบ 8 นาทีแล้วค่ะเนาะ เดี๋ยวตี๋มายไปตัดต่อเอานะคะ เพราะว่ามันมีคลิปอยู่โรงเรียนพร้อมนะคะทุกคน นี่นะคะ ประมาณนี้ค่ะ โอ้ เรือสองลำเลยนี่นะคะทุกคน อากาศดีมาก โอเคเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวตี๋มายไปถ่ายอยู่ฝั่งบ้านเฮาอีกเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอทุกคนพบเจอแต่สิ่งดีๆ เนาะค่ะ เดี๋ยวจะมีคลิปตัดต่อนะคะทุกคน ไปค่ะ โอเคนะคะ เราก็มาถึงฝั่งเรือที่เราจะกลับบ้านแล้วนะทุกคน อันนี้รอรถเมล์นะคะ เห็นไหมคะ อากาศดีมาก แต่ว่าหนาวนะคะทุกคน หนาวมากเลยนะ นี่เรือนะคะ คนเยอะมาก อากาศดีมากๆ เลยค่ะ อากาศดี แดดออกแต่หนาวนะคะทุกคน ก็ยังมีควันออกปากอยู่เด้อพี่น้อง โอ้ รถเมล์มาแล้วค่ะทุกคน ไปค่ะ กลับบ้านกัน ใช่ไหม กลับบ้านเฮา กลับบ้านเฮา ไปไปไป สวัสดีจ้า เราก็ถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน ตี๋มายสิไปฮับตี๋น้อยค่ะ อากาศดีแฮงค่ะพี่น้อง อากาศดีแฮงค่ะ เห็นบ่ อากาศดีแฮงเด้อคุณ อากาศดีมากๆ เลยทุกคน เห็นไหมจ๊ะ ไปค่ะ ไปรับตี๋น้อยกัน ตี๋น้อยบอกมาม่าถึงไหนแล้ว อย่าลืมมารับหนูนะ เขาบอกอย่างนี้นะคะทุกคน คงจะหิวข้าวแล้วค่ะ นะคะ ก็เลยบอกเขาหาอิหยังกินก่อน ว่าซั่น ไม่ ไม่ เดี๋ยวรอ ว่าซั่น โทรศัพท์มันแตกนะคะทุกคน จอมันแตก ตี๋มายก็สิไปเฮ็ดกับข้าวให้ตี๋น้อยกิน ทำอะไรเนาะวันนี้ ข้าวผัดไข่ใส่เบคอนนั่นละพี่น้อง ว้าย หมามันสิมาโดดใส่ข่อยพี่น้อง อ้าย อย่าเด้อ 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 ตบสลบสไลด์เด้ นี่นะคะ แดดดีแฮงมากเลยทุกคน นี่นะคะ ดีนะตี๋มายบ่ได้ย่างฝั่งพี้ บ่ซั้นมันโดดสวบมาตี๋มายเลยเด้พี่น้อง รับตี๋น้อยกันค่ะ ไปรับตี๋น้อยกัน ตี๋น้อยคอยแฟนนะคะ ทุกคน นี่นะคะ อากาศก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวตี๋มายก็จะไปตัดต่อนะคะ จั่งใดคันคลิปสั้น คลิปมันภาพบ่ชัด ตี๋มายก็ขอโทษขออภัยทุกคนแหน่เด้อจ้ะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน อู้ นี่เห็นบ่ ช่วงหน้าร้อนเนี่ย อากาศนี่จะสวย วิวจะงามเลยแหละทุกคนนะคะ มันก็ต่างกันเนาะ ถ้าช่วงหน้าหนาวหิมะก็สิตกก็สิงามอีกแบบนึงนะคะ แต่ว่าหน้าฝนนี่สิบ่มีอิหยังเบิ่งเลยค่ะพี่น้อง อากาศย่ำแย่นะคะ แดดออกแต่ว่า ความหนาวเย็นก็ยังมีอยู่เด้อพี่น้อง แต่ก็ควันออกปากทุยๆ ตอนเช้านะคะ ทุกคน ตอนเช้านะคะ ตอนเช้านะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ แดด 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 หนาวอยู่เด้อ บ่แม่นว่าบ่หนาวค่ะพี่น้อง แต่ฝรั่งเขาก็จะบอกว่า เออ อากาศดีแล้ว เออ โซดากดำดีกว่า เขาสิว่า <laughs> ไปค่ะทุกคน ยังกะคันเว้าผิดอีหยังบ่ถืกใจไผ ตี๋มายก็ขอโทษขออภัยแหน่เด้อค่ะพี่น้องนะคะ บ่มีผู้ใดบนโลกนี้เฮ็ดให้มันถืกใจเฮาไปเบิดซะทุกอย่างหรอกค่ะพี่น้องนะคะ ตี๋มายก็เว้าตามภาษาตี๋มายไปแล้ว ทุกคนอย่าใส่ใจเลยค่ะเด้อ นี่นะคะ โอ้ บรรยากาศ โอ้ย พี่น้องเอ้ย แต่มันก็ยังมีความหนาวอยู่ค่ะ อย่างที่บอกนะคะ ทุกคน นี่ เขานะคะ นี่ อันนี้เราอยู่มานะคะ โอ้ นานนะคะ ทุกคน นี่นะคะ สวยงามเหมือนเดิมค่ะ ทุกคน สวยงามเหมือนเดิมนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปรับตี๋น้อยนะคะ แล้วก็มาทำกับข้าวให้ลูกชายกินนะคะ ยังไงตี๋มายก็ขอให้หมู่เจ้าพบเจอแต่สิ่งดีๆ เด้อพี่น้องเด้อ สุขภาพแข็งแรง บ่อดบ่อยาก บ่เจ็บบ่จนนะคะ ให้มีเหลือกิน เหลือเก็บ เหลือใช้ เพิ่มพูนนะคะ มั่งคั่งมั่งมีเด้อค่ะเนาะ พี่น้องเอ้ย เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ตี๋มายก็ขอลาไปก่อนนะคะ ทุกคนนะคะ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์กันเข้ามาหลายๆ ค่ะพี่น้องนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ 사랑해ค่ะ 사랑해.